นี่นะครับ เพื่อนบอกว่าอยากให้สอนภาษาไทย ผมไม่เคยพูดภาษาไทยเลย ไหนแนะนำตัวเองสิ
สวัสดีค่ะฉันชื่อโรซี่
<laughs> อ่ะ How about you?
สวัสดีค่ะฉันชื่ออัลเฟรโด
เออผมชื่ออัลเฟรโด
อัลเฟรโด
อารมณ์จริงๆนะ เดินไปเดินมาเหมือนอารมณ์เดินงานวัดจริงๆนะมันมีแบบอะไรที่หลากหลายเหมือนเทศกาลอาหารเลยอะนี่เพื่อนๆเหมือนงานวัดจริง ๆ บอกแล้วมันไม่ใช่แค่งานทั่วไปดู โอ้โห มันมีแบบซุ้มตุ๊กตาซุ้มของเล่นอะเต็มเลยเพื่อนๆดูดิ
สนับสนุนโดย Easy Study Abroad สนใจเรียนต่อสหรัฐอเมริกาหรือแคนาดากับเซตสามารถติดต่อทาง ไลน์ แอดหรือทาง Facebook Page ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเซตอยู่ที่ฮิวสตันเท็กซัสนะ ก็ไม่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ อยู่กับโรซี่กับอัลเฟรโดเท่าหลายๆคนคงจำได้นะ ก็อันโรซี่นี่คืออยู่ที่นี่อยู่แล้วเนาะมาเจอกันที่นี่นะครับผม แล้ววันนี้นะครับเซตจะพามาดูงานโรดิโออาจจะบอกว่าเท็กซัสอ่ะคืออเมริกาดีกว่าไม่ได้มีแค่แบบอีเวนต์อย่างเดียวก็คือเป็นอีเวนต์แบบคริสต์มาส Thanksgiving อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันมีหลายอีเวนต์มากเลยนะครับ ก็เท็กซัสก็คือที่ขาดไม่ได้เลยคือโรดิโอนะก็เป็นเทศกาลที่แบบค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่เลยสำหรับที่นี่นะครับผมก็ไม่ได้มีแค่เท็กซัสที่เดียวนะมี แอล เอ ด้วยอ่ะเพื่อนๆหลายคนอยากรู้ว่าโรดิโอเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องตามเซตมาวันนี้นะจะบอกว่างานใหญ่มากแล้วคนเยอะมากตอนนี้ แล้วนี้นะครับจัดเต็มขนาดนี้เนาะวันนี้เขาบอกว่าเทศกาลที่เนี่ยแบบค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะแล้วลองดูหลายๆคนนี่นี่อ่ะแต่งตัวหมวกคาวบงคาวบอยมากเลยเพราะว่าต้นตำรับของคาวบอยก็มาจากที่นี่เหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวกันตอนนี้นะครับก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วจะเข้าไปดูข้างในว่ามีโชว์อะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นโชว์แบบว่ากระทิงโชว์แบบคาวบอยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับผม จะบอกเพื่อนๆว่าเทศกาลใหญ่ไม่ใหญ่นะ สังเกตจากคนนะครับ โอ้โห เยอะมาก นี่นะครับ ระหว่างเข้ามาข้างในเนาะเขาก็จะมีของคงของขายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีร้านอาหารมีแบบว่าเสื้อผ้าของฝากอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะครับ ตามสไตล์เท็กซัสเนาะ ก็อย่างที่บอกนะ ใครอยู่เท็กซัสเนี่ยต้องลองมาให้ได้นะครับโรดิโอเพราะว่าจะมีทุกปีเลยเขาไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวนะ คือเดือนหนึ่งจะจัดเหมือนแบบทุกๆ weekend นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรนะ จะบอกว่าอันนี้เอาไปเอามานึกว่าอีเวนต์อาหาร เพราะว่าอาหารแต่ละร้านเยอะมากเลยนะครับผม แล้วก็ อ่านี่จะบอกว่าความ unique ของที่นี่นะ บางทีถ้าเราซื้อน้ำนะครับ เราจะไม่ได้แบบว่าน้ำเขาจะมาให้เลยนะ เราเราต้องมากดเองนะครับ เราสามารถฟรี refill ด้วยนะ น้ำที่นี่เจ๋งมากเลย เหมือนอัลเฟรโดกับโรซี่ยังไม่เคยมา This is your guy first time rodeo. How was it? How excited?
Uh, we haven't even been there yet. Like we're like still trying to get there. Wait, I think it's right here.
Okay. Oh, okay. What is no, not yet. What, six hundred? โอเค โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง จะบอกว่าแอบตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย โอ้โห แล้วคือจะบอกคนเยอะมากใน stadium แล้วคนที่นี่แบบ enjoy มากเลยนะ มันเป็นกีฬาประเภทหนึ่งเนาะ ตอนนี้นะครับมันเป็นการแข่งกระทิงเนาะแบบว่าใครอยู่ได้นานที่สุดอะคนนั้นจะเป็นผู้ชนะนะครับแล้วก็มีรางวัลที่แบบไม่ใช่น้อยๆนะครับโอ้โหดูโอ้โหดูเพื่อนๆดู โอ้โห โอ้ คิดดูแบบจะเจ็บไหมอันนี้ก็เป็นเป็นกีฬาประเภทหนึ่งเนาะที่แบบว่าคนที่เนี่ยเขามีกันมานานแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นเหมือนกันนะครั้งแรกเลยที่เห็นแบบว่า อ่าเขาแข่งกันอย่างเงี้ยแบบตาเป็นๆอ่ะปกติเห็นแต่ในหนังอ่ะ ในหนังหรือว่าในแบบว่ารายการนะครับอันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ น่าจะเจ็บน่าดูเลยอ่ะแต่คงมันอ่ะถ้าเซตไปก็คงตกแต่แบบสองปีแรกอ่ะ Alright, how was it, guys? The first time rodeo.
It's good.
It was amazing.
Yes.
Yeah.
Yes, feel very in touch with uh, my cowboy side.
Oh. <laughs> นี่นะครับ ถ้าใครชอบคาวบอยนะ เท็กซัสก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ <laughs> นี่นะครับก็มันก็เหมือนอารมณ์แบบว่ามันเป็นอีเวนต์เหมือนงานบ้านเราเนาะบ้านเราก็จะมีแบบหลาย ๆ งานใช่ไหมแต่นี่ก็จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่อยู่เท็กซัสเลยนะ คือส่วนใหญ่ก็จะมากับครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยนะครับ สังเกตนะว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่นะครับผมอ่าไม่ได้เป็นคนขาวอย่างเดียวนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคน Spanish ด้วยนะครับผมก็เป็นคนเม็กซิโกด้วยก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าในอเมริกาเขาไม่ได้มีแค่แบบคนขาวอย่างเดียวที่หลาย ๆ คนเข้าใจเนาะมันก็มีคนหลากหลายหลายเชื้อชาตินะเพราะว่าก็เป็นอะไรที่ diverse เหมือนกันนะ ยิ่งฮิวสตันเท็กซัสนะครับหลาย ๆ คนคิดว่าจะมีแต่คนขาวแต่จริงๆไม่ใช่นะ ก็ที่นี่ก็จะเป็นแบบคนแบบหลายชนชาติหลายเชื้อชาติมากเลยนะครับฮิวสตันก็เป็นที่หนึ่งเลยนะที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายในหนึ่งในอเมริกาเลยนะครับโอเค I think it's pretty pretty good.
Wait, wait, wait. Again, again, again.
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโรซี่
สวัสดีค่ะฉันชื่อ Rosie.
Yes นี่นะครับ เพื่อนบอกว่าอยากให้สอนภาษาไทย ผมไม่เคยพูดภาษาไทยเลย ไหนแนะนำตัวเองสิ
สวัสดีค่ะฉันชื่อ Rosie.
อื้ออ่ะ How about you?
Uh, สวัสดีค่ะฉันชื่อ Alfredo.
เออผมชื่ออัลเฟรโด
Alfredo.
นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าเขาพูดไทยได้นะครับ พูดได้เมื่อกี้เองเนาะ <laughs> Just speak <laughs> อ่าไหนๆเพื่อนพูดภาษาไทยแล้วเนาะเสร็จก็จะพูดภาษาสเปนบ้างนะ Hola, me llamo Seth, <laughs> right? Okay, that's perfect. ก็พูดได้เมื่อกี้แหละครับ อยู่แคลิฟอร์เนียมาหลายปีแล้วก็เพิ่งพูดได้ นี่นะครับ อ่ะต่อเลยอีเวนต์มันไม่ได้มีแค่นี้ มันมีตรงนี้เหมือนงานวัดบ้านเราเลย เออ เอาสิ โอ้โอเค จะบอกว่าราคาไม่ได้ถูกนะครับ ไม้ละ ยี่สิบหก เหรียญเพื่อนๆ ตกอยู่ประมาณไม้ละประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาท แพงเหมือนกันนะ อารมณ์จริงๆนะ เดินไปเดินมาเหมือนอารมณ์เดินงานวัดจริงๆนะ มันไม่ได้มีแค่โรเดียวตรงนั้น มันมีแบบอะไรที่หลากหลายเหมือนเทศกาลอาหารเลยอะแต่ของน่ากินมากเพื่อนดูดิ แต่ละร้าน โอ้โห นี่เห็นข้างบนไหมครับ โอ้โห ตรงนี้ก็มีกระเช้าเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห เหมือนบ้านเราเลย I think it's like feel like in Thailand right now. It's kind of like street food festival or something like that.
Yeah,
Yeah.
super expensive street food. <laughs>
<laughs> Super expensive street food. <laughs> Have you have you been to Thailand before?
Have I ever been?
Yeah, to Thailand.
No, but I want to go so bad.
You know where Thailand is?
Asia.
Oh, south or
South.
okay. <laughs> Mexican things.
This is Mexican.
Is it like the juice, right? It's just yeah.
The juice, yeah.
What, what kind of juice is like?
Mango, lemonade with cucumber,
Okay.
watermelon.
And it's just very surprised like they have the chili on top.
Yeah, yeah.
Like
So they use like a, a sweet, sour, spicy sauce.
okay. นี่เพื่อนๆ เหมือนงานวัดจริง ๆ บอกแล้วมันไม่ใช่แค่งานทั่วไป ดู โอ้โห มันมีแบบซุ้มตุ๊กตาซุ้มของเล่นนะเต็มเลยเพื่อนๆ ดูดิ แล้วตุ๊กตาก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะจ๊ะ แล้วมีเครื่องเล่นด้วย นี่นะครับ มีปาลูกโป่งด้วยเพื่อนๆ Wait, where, where are we going?
We're gonna go get on this roller coaster.
Uh, really? <laughs>
Are you scared?
No, not at all, right? Yes, let's do it. อ่าไหนๆก็มาละเพื่อนวางยาเนาะบอกว่าลองเล่นอันนี้ดูนะครับผมลองดูว่าจะเป็นยังไงนะ อายุก็ปานนี้ละ จะรอดหรือเปล่า โอ้โห ดูดิไหวไหมเนี่ย คือคือเมื่อกี้เรื่องของเรื่องเนาะก็คืออันนั้นอ่ะ ต้องใช้ ticket ยี่สิบนะครับต่อคนก็คือค่อนข้างที่จะแพงมาก แล้วก็ซื้อ ticket มากันนิดเดียวนะ ก็เลยว่าจะเปลี่ยนเล่นอย่างอื่นแทนนะครับผมเพราะราคาที่นี้ก็สูงเหมือนกันนะ เป็นงานโรดิโอที่คล้ายๆงานวัดบ้านเราแต่ไม่ได้ราคาย่อมเยาเหมือนบ้านเรานะครับแพงเหมือนกัน อันนี้นะครับผมก็เป็นบรรยากาศของโรดิโอที่ฮิวสตันเท็กซัสเนาะที่เซนนำมาฝากนะครับผมอ่ะก็นี่ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะยังไงเพื่อนๆนะครับ อยากให้เซตทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้เซตทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Page แล้วก็ทาง Instagram ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเซตจะนำอะไรมาฝากอีกงั้นเจอกันคลิปหน้านะครับ Bye guys Bye ครับ